ปลาได้เนี่ย ดูดิ Teddy ดู Teddy อุ้ยอุ้ยว้าย <laughs> ตกใจแทนเลยอะฮะ เอาอุ้ย เอาดิเอาดิอ่ะอ่ะอ่ะเอาเร็วเร็วเร็วไหนดูดิ Teddy ดูดิ อ่ะ Teddy ทำไงกับปลา พี่กุศาตกได้สองตัวเนี่ย เอาไงดีเนาะ ไงดี เอาไงดี เอาไงดีลูก เอาไงดีอ่ะ ให้ดูปลาดิ เออ เย็ดตกใจ Teddy ดู Teddy มันไม่เคยเห็นปลาเป็นๆมันตกใจอ่ะ เออ นะ ไม่เคยเห็นมันว่ายน้ำได้อย่างนี้เลยเหรอวะปลานะ ตกใจนะเนี่ย no no นะ no no นะฟั่มนะ Teddy เออ เอาดิ เอาดิ จับให้แม่ดูหน่อยดิอ่ะ อ่ะลองดิ อ่ะจับได้เปล่า no no นะ no no นะ อย่าฟั่มนะลูก ฟั่มไม่ได้นะ เดี๋ยวมัน ลงน้ำอีก ฮะ ตื่นเต้น ตื่นเต้นนี่ เอาอุ้ย เอาดิ เอายังไง เอาเห็นปลาเป็นๆยังไง เคยเห็นแต่ปลาตาย ปลาเป็นตกใจ เอ๊ะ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  no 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 ผิดแล้วลูก ผิดแล้ว ผิดอันแล้ว Teddy ทำไง <laughs> Teddy มันงง โอ้ยอย่า เอาเคยเห็นแต่ปลาตายอะปลาเป็นไม่เห็นนะโอ้ยอย่าอุ้ย ฮะทำไงดี ทำไงดี อ้าวโอ้โอ้โอ้ฟั่มฟั่มฟั่มไม่ได้ลูกเดี๋ยวฟั่มเดี๋ยวฟั่มเดี๋ยวฟั่ม เดี๋ยวฟั่ม มีแค่สองตัวเองนะ แต่พี่ก็ตกได้นะ เอายังไงดี เอ้าเดี๋ยว เอาดิเอาดิเอา ว่ายน้ำแข่งกับปลาเอาดูโอ้ตัวเองตัวเองตกแล้วตัวเองตัวเองมาเร็วเอ๊ะเอ๊ะ ปลาฟั่มเร็วเร็วเร็ว ปลาฟั่ม มา Teddy มาแม่จับคืนพี่เขา no นะ no นะ Teddy นะ มาจับคืนจับคืนจับคืน เฮ้ย <laughs> โอ้ยอย่าอย่าอย่า <laughs> น้ำฟั่มหมดเลย Teddy พอแล้วนะพอแล้วพอแล้วลูกพอแล้ว พอแล้วตัวเองฟั่มหมดเลยอ่ะน้ำออกหมดแล้วเนี่ย หงุดหงิดอ่ะ เอา อุ้ย